เฮ้ย
เริ่มยิ้มแล้วเสก เสกเริ่มยิ้ม
เฮ้ย
ต้องจับมันดูดมันจังเข้ายาก
แล้ว ยิ้มแล้ว
นี่นาแม่เราห้องนี่นาย่าเราห้อง
ไปงานของงานเนาะ
พี่อยากนอนทำไม
เอ้ย
เออดักดักเจ็บดัก แม่
อืม
อาจารย์
ได้ ยายดีใจ เอ๊ะ คำบ้าน
เอ้า มาจากทางไหนน้องบูดน้องบูด ตัวนี้บูด มันแบบสิ
พูดว่าหูกินไป
หายตัวใดบ่บูด รอบ่ ไปหาเอา
แย่
เอาของเล่นให้น้องลูกไปเราก็จะจะสอบแหละ
นี่บอกมุยตื่นเช้าเว้ย ตื่นเช้าเถอะว่า เย้เย้เย้
มักน้องนี่อุ้ยหาวใส่กันอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไอ้ยังได้หาวใส่หั่น
เฮ้ย
โอ้โอ้
เออ
เขาหาวใส่ หาวใส่อายเลยเหรอเนาะ
หืม
เขาเขาติดกันก่อน
ที่
ตื่นเช้าเนาะ
มานี่มานี่มานี่เร็ว
ไป
มานี่ มาหาอ้ายมาหาน้องเลย
จ้าอี
ถึงมึงได้เขาสิหาวใส่
บอกหน้าเขามีบนแม่
บอกเล่า แต่เด้อบึงที่นั่นบ่ปรากฏเห็น
เมื่อก่อน
สงสัยสิเบิดแหละ เดี๋ยวยาไปเห็นปลาลัดลูกคนเดียวลาย
ไป เฮ้ย ตื่นเช้านี่
หอมน้องไหมหอมน้องไหม หอมหอม โอ้โอ้ โอ้ไอ้น้องก็ห้ามห้ามอาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มักแห้ง มักแห้ง
จักมักพอมัก
มักนะ
คุยกันอย่างนี้เดียว หืม ไป
ใครคุยไป
เฮ้ยสบินแล้ว จ้าเอ๋ เย้เย้
ยางบ่
จ้าเอ๋
พี่หลานยางบ่
เอาให้มา
เอาหอมหน่อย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 
ไปใส่อีก
อันนี้มันมีอันนี้มาดิอันนี้ อันนี้ไม่เนี่ย
เฮ้ยคำรามนะ
เอ้าลูกเขาทำไมกินฝรั่งไม่เป็นหยิบเอาอันเดียว
เฮ้ย
เอาอันเดียว
เอา
กินเดียวพ่อ
หยิบเอา
เอา
แม่เอาไปแช่ตู้เย็นกินไหม
เก็บเอา
ที่บ่เป็นอีก
นี่กินเดี๋ยว
มันสิแตกลูกมันสิแตกลูกแตก
เอาเดียวพ่อ
มานี่ลูกมานี่ เอาหนมไปเอาหนมมากินไป เอาเม็ดเม็ดเออเม็ดมะม่วงหิมพานต์มากินไป
แม่โอ้ยเห็นว่างลงสิเอาว่างลงสันหยิบเอาเอาเม็ดออกแล้วบ่เอาแม่เอาเม็ดออกกินเลย
เอา กิน อืม
ให้น้องกินน้ำ ให้น้องกิน
คุณทำได้เลย
อุ้ยยิบเดี๋ยวยังลูกพี่ อืม อร่อยมาก
เดี๋ยวก็
บลูดูดูดู
อันนี้แม่แม่ทำให้
บลู แบ
เอาต่อเพื่อนกัน ต่อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แบ
ต่อเพื่อนต่อ ต่อ
แก้มตุย แก้มตุย
เฮ็ดอันนี้กันยากเลยค่ะกินน้ำยาเด้อ
ขี่คอขี่คอพี่ชายเลยขี่คอพี่ชาย คอไหม
ชื่อพ่อกัน
ขี่คอเลยขี่คอพี่ชาย เอาขี่คอ อ่า รำคาญเอาออก
ยี่ เฮ้ยไปใส่มานี้
เอาบักหน้า
ไปดูหมา
เนี่ยละพี่บักหน้ามันว่า
บอกอ้วน มานี้มันหนาว กูหมอกเต็มเลยตอนนั้น
พี่หรอกแม่
เดินยางไปคนเดียวกันเลย
อ้วน
มีหน้าเรื่อง
มันหนาว ดูบรรยากาศครับ หมอกนะครับ มานี่มานี่มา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  มาเร็วมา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  มากัดมากัดมากัดมานี่มานี่ มาสิกัดเร็ว มา บัวบาน มาสิกัด สื่อนอนตี ฮะ สื่อนอนตี คุณชายเต่างอย
เด็กมันสาวหาเด็กอาชีพไหม แต่อย่างน้อยนี่ไทยเนี่ยเด็กมันเคยออกไปแล้ว มันออกหนึ่งสามหาตรงๆเลย ปีนี้มันออกสามหา
ไป
เลขอาชีพที่มันทายรูปไหมเขาที่มันนั่งเอาขาออก
บางทียังไม่อาบน้ำนะครับตื่นเมื่อคืน
หนึ่งสามห้าที่มันนั่งขาออก ออกประจำเลยออกมาสองปี สามตัว
เฮ้ย
ไปเรียนที่ไหนเขาก็จะไปสื่อมาดู
ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการขยิงอีก นางสาวไทย บัวบาน กะน้องบัวหด
กินยังเนี่ย
เบ เฮ้ย ตื่นเร็ว แซ่บปะ ฮะ
กินเป็นบ่ละเส
กินอยู่
ละมุดนะ
อืม แซ่บปะ เอา ถามหนีกันเลย
ไปข้างนอก
เอ๊ะ
หวานมากมากมาก
แล้วเลย
อืม อย่า
กินหมกซีดาบ่เนี่ยหมกซีดาบ่
อย่า
มันมันมันแข็ง
อย่า มันสิตก
เรียกมาจะไปปีนอะไรเขา กินข้าวกระดูกไหม
อืม ยังเจ็บ เฮ้ย ไปกินละมุนให้เบิดไป
ข้าวเมานี่เลยแล้วข้าวเมาเนาะ
เฮ้ย
ไม่นั่ง
หนาวอ่ะ
วิธีเฮ็ดข้าวเมาเฮ็ดไรวะ เดี๋ยวถามปลัดก่อนบักพร้าวมีอยู่
ใส่กะทิ
ขูดบักพร้าว
เบ้
หัวคือกันเขานั่นน่ะ
เจ็บ
ขัวอยู่บ่ให้เขาแซ่บ่
แต่เอามาซื้ออยู่บ่
เอา มันนี่คือประหยัดนะ
อาจจะต้มน้ำกะทิวะแซ่
ข้าวเหนียวอัน
เฮ้ยเฮ้ย
ตลาดนี่แต่มัน
เฮ้ย ไม่พอพอสิตก พอสิตก
วิธีเฮ็ดปลัดก่อน
เสียหลังลง
อะไรเนี่ย
สิตก
ฮะ อะไร
บักวุ้ยจะตก เดี๋ยวขอตัวเอาหลานลงก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเจอีด้วยนะครับ
เอาไม่ทันวะ
นี่
อยากกินเองนะ
จริงเหมือนกัน